โปรสามเดือนเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะก็ห่างกัน
อ่ะ
ใช่ไม่ค่อยได้มาหาแล้ว
ค่ะค่ะ
จากที่มาทุกวันก็จะมีแบบนานทีจะเห็นเวลาจะเจอทีก็คือต้องแบบต้องให้หนูเนี่ยเป็นคนแบบว่าเอออยากอยากเจอนะมาหาที่บ้านแบบเออมาหาพ่อหาแม่หนูบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ โทรไปอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
โทรตลอดค่ะแต่ช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยได้คุยกัน
ค่ะรับไหม
ทำไมถึงถึงห่างไปเลยอะคะ
ไม่ได้ห่างอยู่ใกล้ๆเขาไปมาเอง
เนี่ย
ไม่ก็ตอนแรก
ปกติเราไปหาเขานะ
เออ
ปกติ
ใจยี่อย่างเดียวเลยนะ
ปกติปิ่นเกล้ามีนบุรีนี่นะ
พอมาช่วงหลังก็พอเขารู้แล้วว่าเราคบหาดูใจผมก็ไปอยู่ค่ายมวยเขาไปอยู่บ้านพี่ชายเขาก็อยู่อยู่อย่างนั้นแหละครับ
หมดโปรจริงๆไหม
ไม่ได้หมดโปร
หมด
เออแล้วแต่ อะไรครับไม่รู้
ยังไงไงเหตุเหตุเหตุผลฝั่งเราเหตุผลฝั่งเรา
อ่ะเราบอกว่า
ไม่ผมก็ยังเหมือนเดิมนะแต่ก็ไม่ค่อยได้ไปหาเขาอย่างเงี้ยไม่ได้เข้าบ้านเขาอย่างเงี้ยเริ่มหาผมก็ดูแลครอบครัวด้วยนะเยอะด้วยนะบางทีมีทะเลาะกันบ้างความคิดแบบไม่ตรงกันบ้างตอนที่ผมคบกับเขาเขาสิบเจ็ดผมห่างกับผมห้าปี
ใช่
ผมยี่สิบสามยี่สิบสี่นะผมอยู่แต่กับผู้ใหญ่ไงความคิดก็เหมือนเป็นผู้ใหญ่วางกันดูแลคนเนี้ยแล้วเขาก็เด็กอ่ะอยากได้นู่นอยากทำนี่อยากทำนั่นอยากอะไรเงี้ยมันมัน
ค่ะ ค่ะ
มันแบบพอพอเรามาอยู่งั้นแล้วมันเหมือนเยอะ
จังหวะนั้นหนูเป็นไงบ้าง
แค่อยากบอกเขาว่าทำไมไม่บอกตรงๆ หนู <laughs> จะได้ไม่ต้องตามเขาเพราะหนูอะช่วงนั้นก็คือตามเขาบ่อยมากตามไปก็ร้องไห้ไปก็คือแบบ
อ่า
อ๋อ
ทุกอย่างเวลาจะทำอะไรอยากจะไปไหนก็ต้องแบบเหมือนเราบังคับเขา
ค่ะ
แบบว่าเอออยากไปนี่นะอะไรเขาก็จะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรอือหือกับเราเลยใช่
อ่
ค่ะค่ะ
ช่วงนั้น
าจนมาถึงวันหนึ่งไอด้าเริ่มรู้สึกว่าแบบ
ใช่
ไม่เอาดีกว่า
ใช่ค่ะมา
ต้องเล่าก่อนว่าผมก็ไปซ้อมมวยที่พัทยา
อ๋อใช่ใช่
ค่ะ
แล้วยิ่งห่างระยะห่างมากขึ้น
อ๋อ
เราก็จะโทรคุยกันตลอดมันเหมือนแบบ ขนาดอยู่ใกล้มันก็ห่างละไปนู่นมันห่าง
ไปอยู่ไกล
ระยะทางอีก
ผมก็เลยแบบ อีกอย่างหนึ่งอ่าตอนนั้นเป็นแชมป์ด้วยแล้วมันพอพอพอเป็นแชมป์เนี่ยมันล้านค่าตัวล้านเนี่ย
อยู่
พอป้องกันอ่ะมันล้านห้า
อืม
มันเริ่มมีมูลค่าเยอะมากขึ้นมันก็เลยต้องเต็มที่กับงานด้วย
อืม
มันเริ่มมีเรื่องอื่นมากดดันอีก
ใช่มรสุมครอบครัวก็เยอะที่ต้องดูแล
อืม ตอนนั้นไอด้าทำยังไงคะ
ตอนนั้นหนูก็ก็เหมือนรู้แล้วแหละว่าเขาแบบเหมือนไม่ค่อยได้ต้องการเราแต่ว่าตอนนั้นหนูยังรักเขาสักพักหนึ่งตอนที่เขาไปอยู่พัทยาใช่
อ๋อ ตื้อเขาคุยเขาโทรมาบางทีบอกเฮ้ยนี่ก็อยู่เนี่ย
ใช่
ทำให้แบบตื้อจนแบบ
เขารำคาญ
เยอะผมก็เลยแบบเราก็เหนื่อยด้วยตื้อเยอะ
อ่า ไม่แต่คอบางทีก็แบบว่า
เฮ้ยฟังบ้างสิ
คอ ไม่ใช่
มึงจะเอาชนะอย่างเดียวเลยไหม
คอ
เราสุภาพบุรุษเราเราสุภาพบุรุษ
เอาแมสมาดิพูดได้ไม่ได้แล้ว
ก็คอบ้างหายบ้างใช่เพราะว่าแบบบางทีเขาไปไหนเงี้ยไม่ไม่ค่อยทำอะไรไม่ค่อยบอกเราแล้วก็แบบว่าเอออยากให้อยากรู้บ้างว่าเออเราห่างกันก็
ค่ะ
ไปไหนทำอะไร
อยากให้แบบ ใช่รายงานกันบ้างจนมาพอมาถึงวันหนึ่งหนูรู้สึกว่าแบบเหนื่อยแล้วทำไมต้องทำเหมือนแบบ
ทะเลาะกันครับวันนั้นเราอยู่อีกมูดหนึ่งอ่ะมันไม่เหมือนมูดแรกๆอ่ะแต่
ใช่
ค่ะ
ทำอะไรคอหมดเนี่ยจนแบบทะเลาะกันแบบเอออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็เขาก็บอกว่าจะไปแล้วนะ
อืม
ใช่หนูพิมพ์ไปบอกเขา
ใช่
ว่างั้นจะไปจริงๆแล้วนะแล้วเขาก็ตอบมาคำเดียวว่าเคแค่นั้นเลย
เออ เพราะทะเลาะเพราะว่าทะเลาะกันพี่
เคแต่ตอนนั้น
เข้าใจว่าแบบอารมณ์
อ่าอ่า
ใช่
ทะเลาะกันอ่ะโทร
หนูตั้งใจจะไปจริงๆหรือหนูแค่ประท้วง
ตั้งใจคืนนั้นคือแบบตั้งใจแล้วว่าแบบพอแล้ว
แล้วผมก็ยามไงเพราะว่าเคยทะเลาะกันหลายครั้งแล้วเขาก็เป็นแบบนี้หลายครั้งเขาก็เออจะโทรคดีกันไปหา
ของตายของตาย
อ๋อ